เกือบลืมว่ามีคลิปนี้ ถ่ายไว้นานมากแล้วแต่อเมเพิ่งมาพากย์เสียงค่ะ เราจะทำเมนูผัดขี้เมาทะเลกันนะคะ ก่อนหน้านี้อเมทำเมนูทะเลถังไป เหลือกุ้งกับปลาหมึกเพียบเลย ก็จัดการเอามาทำเมนูผัดขี้เมาทะเลซะเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปสักหน่อย วันนี้สามสาวเข้าครัวนะคะ แม่จะทอดไก่ค่ะ ทุกคนวันนี้บ้านของเราฝนตกทั้งวันเลย และตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ดูดิมีลุงกินน้ำด้วยอเมต้มเส้นสปาเกตตี้ประมาณ แปด นาที จากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วก็มาผัดพริกกับกระเทียมให้หอม สาดกุ้งกับปลาหมึกลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอย ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสที่เป็นก้อนละ น้ำตาลตัดรสชาติ น้ำปลาอีกจักหน่อย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยทุกคนอเมจะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะคะ พอสีจางๆ แต่ขอเติมซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันหน่อยค่ะ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จ ใส่กระชายพริกไทยพริกแดง แล้วก็ใบโหระพาลงไป ผัดจนมีกลิ่นหอมสักหน่อยแค่